สวัสดีผู้ชม ศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางฟางทองแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เราจะพาชมเครื่องอัดฟางที่อยู่ฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมวันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
สุรินทร์
ขายอะไรบอกสิ
อะไรรถ เครื่องฟาง
มีเยอะไหม
โอ๊ยมีเป็นพันๆตัวละล้าน
โอเค
พ่อหมาตัวนั้นกัดเหรอ
อืมครับพรีเซนเตอร์ของเราไหนชี้ไปที่ทางไหนมันเยอะ ครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสาม
สามหนึ่งหกศูนย์เก้าเจ็ดแปด
สามหนึ่งหก ครับผมเบอร์โทรเรานะครับผมปีนี้ปี
ห้าหกหก
ทำงานสองห้าหกครับผมนะก็คือเป็นปีอัดฟาง ปีนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วใครสนใจเครื่องอัดฟางก็ เข้ามารับชมได้นะครับผมนะ ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสาขาสองอำเภอยางตลาด
เป็นสี
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเครื่องอัดฟางมีให้เลือกมากมายหลายรุ่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับผม
ว้าวสี
นี่ครับมีให้เลือกมากกว่าสองร้อยตัวนะครับผมทั้งอินเตอร์แมสซี่นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียนะครับ สนใจรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมนะ มีสตาร์ทตั้งแต่แสนห้าหมื่นห้านะครับผม ก็สอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสาม สามหนึ่งหกศูนย์เก้าเจ็ดแปดนี่เป็นด้านหลังนะครับผมด้านหน้ามีนะครับ ก็เราเป็นศูนย์ จำหน่ายเครื่องอัดฟางนะครับผมเช็คระบบเครื่องอัดฟางครับผมใครสนใจงานซ่อมงานอะไรก็ต้องติดต่อเข้ามาได้ครับผม งานอะไรนะครับผมนะก็ครบวงจรก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับผมผมอัศวินฟางแทรคเตอร์ขอจบการถ่ายวีดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ